คู่หยุดฟ้าว่ะทุกคน คู่หยุดฟ้าว่ะ นาคอสกับโมลาด เอาแล้ว ตกลง
ดีต้อนรับสู่ ROV
มันจะอยู่ แหมเหาะมีดมาเลยครับ
จะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขี่มีดนะเว้ย ขี่มีดนะเว้ย เฮ้ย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 ติดสตันนะเว้ย ติดสตันนะเว้ย มาดิ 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 อะไร อะไร ติดสตันนะเว้ย มาดิ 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 ก็มาดิพี่ เฮ้ยเฮ้ย เข้ามาดิพี่ เข้ามาดิ เฮ้ย กูลืมกดผิด อย่างเท่อะ กินอย่างเท่นะพี่ อย่านะพี่ อย่านะ อย่านะพี่ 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 มาดิพี่ อะไร อะไร มาดิ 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 ก็มาดิพี่ ก็มาดิพี่ ก็มาดิ ดูสกินผมด้วย ขี่ดาบเล่น อะไรพี่ อะไร พี่นา พี่นา อะไรพี่นา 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 ฮะ ฮะ อะไรเล่า อะไรเล่าพี่นา อะไรเล่าพี่นา พี่นาเป็นยังไงบ้างพี่ สบายดีเปล่า พี่นาบอกฝากไว้ก่อนเถอะ
Six feet of steel are my only friends.
พี่นาเริ่มกังวลแล้วทุกคน พี่นาเริ่มกังวลแล้วทุกคนพี่นาเริ่มกังวลแล้ว อะไรอะไรอันตีว่าวเหรอพี่ อันตีว่าวเหรอพี่ อันตีว่าวเหรอ ไม่ได้นะพี่ไม่ได้นะ อันตีว่าวเหรอพี่ อะไรพี่ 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 อันตีว่าวไม่ได้นะพี่อันตีว่าวไม่ได้นะ พี่ดู skin เกรงใจ skin ผมด้วยนะพี่ จบเลยดีไหม เอ้ยยังต่อให้พี่นาก่อนต่อให้พี่นาก่อนลืมไป ต่อให้พี่นาหน่อยดิจะโหดร้ายไปไหนโห อ้าวอ้าวอ้าวพี่นาโดนอีกแล้วพี่นาโดนอีกแล้วทุกคน พี่นาโดนอีกแล้ว อ้าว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 อีกทีนึงนะแตกเลยนะ แตกเลยนะทีนึงนะ ปาดโชว์เลยนี่ปาดโชว์เลยนี่ ฟับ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  ทำอะไร ยืนโดทำอะไร โอ้กำลังมันอ่ะทุกคนดูดิ จะเกมแล้วอ่ะพี่นาผมอ่ะ กำลังมันเลยพี่ ไปมาจะเกมแล้วอ่ะ อย่างวะ งั้นออกของไอ้ นี่แล้วกัน อ้าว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  อ้าวอ้าวพี่นาอ้าวอ้าวยุ่งแล้วพี่นากูยุ่งแล้ววิ่งใหญ่แล้ว
โดน ตอนที่พ่อเป็นสีดำๆที่พ่อซื้อมามันแค่ใส่อ่ะ มันหลุดปุ้มเลย เจ็บ กินอะไรนะ
พี่นาแย่ว่ะ พี่นาเดินไม่ได้เลยทุกคน พี่นาเดินไม่ได้เลยทำไงอ่ะ ก็เกาะให้พี่นา ได้เอ ได้หายใจบ้างนะ อ้าว อ้าว เอาดิพี่นา เอาดิ เอาดิพี่นา เอาดิ เอาดิพี่นา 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 พี่นากูเดินหลอนๆ พี่นากูเดินแบบหลอนๆแล้วทุกคน โอ้โห พี่นาแย่เลยว่ะ